สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะมาพบกับจ้องบะโลกหน้าดำดำดังแบบแบบพี่เก่าเก่าเนื้อจังมาเนื้อจังจะมากินตำยำรวมแม่
อ๋อ ยำยำรวมมิตร มาแซ่บๆกันพี่น้องมาอุ้ยคุณน่ะ อืมปลาหมึกก็มี เส้น
แซ่บอีจ้ะ
อืม
เอาไปชิมเบิ้งชิมเล่น
พี่น้อง
อืม
แซ่บแล้วเด้อพี่น้อง
อืม
ต้องลองเลยล่ะต้องลอง
อืม แซ่บๆพี่น้องอืม อืม
เฮียพี่น้อง
อืม
มันแห้งมึงหลาย
อืม
แห้งมึงหรอเถอะ
เป็นไงบอกแน่ลูกบอกแน่
แซ่บมากพี่น้องเขาบอกเลย
ร้านนี้เพิ่น เฮ็ดแซ่บเอ้าหยังเนาะเนี่ยมันก็ติดกัน อืม
นั่งลงนี่
นะ นะ
อืมแซ่บมากกุ้ง
กินหน่อยข้างเนี่ย กินน้ำเลยเด้อ ขี้แพงอยู่บ่
แซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บ
มาจ้ะ
สุดยอดเลยแซ่บแซ่บ
บ่ บ่แซ่บหรอก
โอ้ย อืม
อืม
ลูกผู้ใดล่ะคือห่องคักแท้
แซ่บพี่น้อง
เป็นไงน้องแม่แซ่บบ่
แข็ง
อืม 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 อ้าแซ่บบ่
แซ่บ
อืม
จานเลือด
เผ็ดบ่ เผ็ดแน่ครับผม
เผ็ดแห้งนิดนึงแต่เอ่ยน้องไม่เผ็ดเธอเดี๋ยวไก่ ก็สู่
อืม
โยนก่อนไล่ตัวนั้นนะ เอานี่โยนไล่มัน โยนไล่มันนี่สิตีตัว เงียบเงียบ
อืม
เงียบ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 
อืม แซ่บแซ่บ ไปเนี่ย
เพื่อนเราไม่เห็นนะ
อืมเผ็ดแล้วเหรอ ไม่หรอกไหม
ดี
อืม
แซ่บแห้ง
บอยละ เอาปิดคลิป สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี้นะครับเนาะนะครับถึงใจคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe นะครับสำหรับมื้อนี้เอาไว้ซ้ำนี้ครับขอบพระคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ